สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนรู้ในหน่วยเรื่องข้าวอยู่ค่ะเด็กๆ เด็กๆรับประทานข้าวกันทุกวัน แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าข้าวนั้นเขามีขั้นตอนการปลูกมาอย่างไรบ้าง กว่าที่จะเป็นเมล็ดข้าวให้เราได้รับประทานนั้น เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ถึงการปลูกข้าวแต่ละขั้นตอน ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ สำหรับวันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องๆมาทำความรู้จักการปลูกข้าวและลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นข้าว ซึ่งการปลูกข้าวเรานิยมเรียกง่ายๆว่าการทำนา และเราก็จะนิยมเรียกผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวว่าชาวนานะครับ น้องๆครับการปลูกข้าวหรือการทำนา ชาวนาต้องใช้เมล็ดข้าวเปลือกเป็นพันธุ์ข้าวสำหรับการเพาะปลูก โดยอาจจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกเพาะเป็นต้นกล้าก่อนปักดำ หรือจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกหว่านลงไปในแปลงนาเลยก็ได้ ซึ่งการทำนาก็จะมีขั้นตอนในการเพาะปลูกอยู่หลายขั้นตอน เช่น การไถพรวนดินให้มีสภาพพร้อมที่จะปลูกข้าว ซึ่งในการปลูกข้าวแบบที่ใช้วิธีปักดำต้นกล้าจะมีระยะเวลาการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเมล็ดจนถึงช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วันถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัน ซึ่งก็แล้วแต่ชนิดพันธุ์ของข้าวเราแบ่งระยะเวลาในการเจริญเติบโตข้าวเป็นระยะต่างๆดังนี้นะครับ ระยะแรกคือระยะฟักตัว คือช่วงระยะเวลาที่เมล็ดข้าวเปลือกเริ่มงอกออกมาเป็นหน่อเล็กๆ ซึ่งเมล็ดข้าวจะงอกได้ง่ายมาก หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อความเข้าใจให้น้องๆดูภาพตัวอย่างประกอบ น้องๆครับ ภาพตัวอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นี้เป็นภาพขยายใหญ่มากกว่าเมล็ดข้าวของจริงนะครับ ระยะที่สองก็คือระยะต้นกล้า คือช่วงที่เมล็ดข้าวเปลือกงอกจนกระทั่งแตกเป็นกอ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ วัน อยู่กับสายพันธุ์ของข้าวนะครับ ระยะที่สามคือ ระยะแตกกอ คือช่วงหลังจากการปักดำกล้าของต้นข้าวแล้ว ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ วัน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่สี่คือ ระยะการก่อช่อดอก ต้นข้าวจะมีจุดเกิดช่อดอกขึ้นภายในลำต้น และจะมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงช่วงต่อไป ซึ่งระยะเวลาการก่อช่อดอกจะประมาณ หกสิบ วัน ก่อนการเก็บเกี่ยว ซึ่งขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่ห้า ระยะตั้งท้อง เมื่อช่อดอกเริ่มเติบโตและพัฒนาขึ้นจนสมบูรณ์ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่ข้าวออกรวง ระยะที่หก ระยะเมล็ดข้าวสุกแก่ คือช่วงเวลาที่เมล็ดข้าวสุกเหลืองอร่าม เต็มท้องนา มีความสวยงามมาก ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวนาพร้อมเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆครับ ตอนนี้น้องๆก็คงได้รู้แล้วว่า กว่าที่เราจะมีข้าวรับประทานนั้น มีลำดับขั้นตอนที่ยุ่งยาก ใช้เวลายาวนานมาก ในการทำนา ชาวนาต้องเหน็ดเหนื่อยมาก และกว่าที่คุณพ่อคุณแม่จะทำงานเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวให้เรากินได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากเช่นกัน ดังนั้นน้องๆทุกคนจึงต้องรู้จักคุณค่าของข้าว อย่ากินทิ้งกินขว้าง ต้องกินข้าวให้หมดจานทุกครั้งนะครับ